สติมาคำคำนี้มีความหมายว่ามีสติมาพร้อมกับคำว่าสัมปชาโนคือสัมปชาโนสติมามีความรู้ตัวทั่วพร้อมมีสติในคำว่าสตินี้มีความหมายว่าระลึกชอบแต่ที่จริงคำว่าชอบนี้มาจากคำว่าสัมมาสัมมาสติสัมมาสตินั้นมีความระลึกชอบดังนั้นความระลึกชอบนั้นเป็นหนึ่งในองค์ธรรมอยู่ในอริยมรรคการเจริญสติจึงมีความสำคัญต้องเจริญในทุกอารมณ์ที่มากระทบฝึกให้เป็นนิสัยเวลามีอารมณ์อะไรมากระทบก็ต้องตั้งสติคือมีสติสตินี้มีที่ใจเมื่อใจมีสตินั่นหมายความว่ามีสัมปชัญญะด้วยสัมปชัญญะคือตัวปัญญาในองค์ธรรมที่เป็นความรู้เป็นความเข้าใจมีเหตุมีผลจึงทำให้เกิดความสำนึกสำนึกชอบสำนึกดีได้ความสำนึกหรือความระลึกที่จริงแล้วก็คืออันเดียวกันความระลึกไม่ใช้ในเรื่องทั่วไปเราใช้ในเรื่องความดีระลึกได้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ดีด้วยใจที่มีความรู้ใจที่มีความรู้คือมีปัญญาสามารถที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดีจึงทำให้เกิดมีภาวะที่มีความสำนึกที่ดีความสำนึกที่ดีนั้นอยู่ในองค์ธรรมที่ทำให้ตรัสรู้หลายองค์ธรรมองค์ธรรมรวมๆคือโพธิปักขิยธรรมตั้งแต่สติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และมรรคะทั้งหมดก็มีสติสตินั้นเมื่อขาดนั่นหมายความว่าประมาทเลินเล่อแต่ถ้ามีสติอยู่คือไม่ประมาทคือมีความพร้อมจึงเรียกว่ามีสัมปชัญญะคือพร้อมไปด้วยความรู้เมื่อมีความคิดไม่ว่าจะคิดถึงอารมณ์ใดก็ตามก็จะเป็นความคิดแบบมีความสำนึกดีสำนึกชอบความสำนึกเป็นเรื่องสำคัญจึงต้องสร้างถ้าไม่มีจิตสำนึกจิตใจก็จะเลิกประมาทมัวเมาไปหลงไหลไปในสิ่งที่ชอบและไม่ชอบคือถูกกิเลสครอบงำจิตใจเพราะไม่มีสติเกิดขึ้นดังนั้นการมีสตินั่นหมายความว่าสติมันอยู่ที่ใจในคำว่าอยู่นี้ก็คือวิหารติเมื่อมีสติอยู่ที่ใจใจจึงมีอำนาจมีพลังมีความยิ่งใหญ่ในการจัดการกิเลสไม่ให้เกิดขึ้นเมื่อใจมีสติอยู่ก็จะทำให้การที่เราจัดการในทุกเรื่องทุกปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างดีนั่นหมายความว่าจะไม่ตื่นตระหนกไม่ตกใจสามารถที่จะกุมความคิดด้วยอำนาจขององค์ธรรมคือสตินี้ไว้ได้กุมความคิดไว้เผชิญกับปัญหาแก้ไขตามที่ตนมีความสามารถคือปัญญาความภาคเพียรความพยายามดังนั้นความรู้จึงต้องพยายามที่จะสร้างให้มีให้มากโดยเฉพาะเรื่องความเป็นจริงเมื่อเรารู้ความเป็นจริงก็จะจัดการเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมรู้ว่าอะไรจริงสมมุติอะไรเป็นความจริงแท้ก็สามารถจัดการได้อย่างดีโดยเฉพาะจริงโดยสมมุตินี่มันตัวปัญหา ซึ่งมันทำให้เกิดอภิชาโทมนัสมาก การมีสติสัมปชัญญะก็จะขจัดอภิชาโทมนัสได้ไปตามลำดับ ดังนั้นเมื่ออภิชาโทมนัสมันเกิดยากหรือเกิดไม่ได้ ใจก็สงบก็ระงับจากความวุ่นวายใจความโศกความแห้งใจมันลดลง ปริเทวะคือความระทมตรมตรอมใจกลมเกรียมใจมันก็จะลดลง โอกาสที่จะเกิดความโศกปริเทวะมันก็จะลดไปเรื่อย ด้วยอำนาจของการจัดการด้วยสติสัมปชัญญะ ในการที่เราได้ยินคำว่าสติสัมปชัญญะบ่อยๆ จนฟังแล้วเหมือนกับเป็นธรรมดาธรรมดาที่จริงแล้วมันก็คือภาวะที่เป็นองค์ธรรมที่ต้องทำให้มี แต่คำว่าธรรมดาในที่นี้ที่เราเข้าใจ คือไม่เห็นมันจะมีความสำคัญอะไรนั่นเอง แต่ถ้าเราเข้าใจคำว่าธรรมดา คือความที่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น มันเป็นธรรม คือมันเป็นเหตุเป็นผลเป็นกรรมมีผลกรรม เมื่อมีกรรมมีผลกรรมเช่นนี้ มันมีกระทบกับผู้ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ตนไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะทำให้สติเกิดยากหรือไม่เกิด การเพ่งอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เพ่งไปแบบไม่เข้าใจ คือไม่มีสัมปชัญญะ เมื่อไม่มีสัมปชาโน ก็จะไม่มีสติมา ก็การใช้ชีวิตก็ว่ากันไปตามอารมณ์ คือเรียกว่าไม่เข้าใจแม้กระทั่งอารมณ์ ดังนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นอารมณ์ทั้งที่ดีและไม่ดี แต่ก็มักใช้อารมณ์ที่ไม่ดี เราจึงคุ้นเคยกับคำว่าใช้อารมณ์ ที่จริงใช้อารมณ์นั้นมีอารมณ์ทั้งที่ดีงามถูกต้อง และอารมณ์ที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง แต่เมื่อเราไปตีความหมายว่าใช้อารมณ์คือใช้ความชอบหรือไม่ชอบอย่างจริงจัง เอาจริงเอาจัง ดังนั้นการใช้อารมณ์จึงเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่เราเปลี่ยนมาใช้อารมณ์เหมือนกันนะ แต่ใช้อารมณ์แบบมีสติมีปัญญา อารมณ์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นอารมณ์ที่ดี เป็นกุศลมีความหมายในการที่ดำเนินชีวิตด้วยความฉลาดด้วยความรอบรู้และมีสติ ก็จะทำให้ชีวิตนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี ดำเนินไปได้อย่างชนิดที่เข้าใจในชีวิต จะทำให้การงานหน้าที่ก็จะทำได้อย่างดีต่อไป จะไม่ตกไปในภาวะของจิตตก เมื่อจิตไม่ตก นั่นหมายความว่ามีธรรมะประกอบการทำงาน ประกอบจิตประกอบใจในการที่ดำเนินชีวิตทำกิจทำหน้าที่ จะทำให้งานการที่เป็นไปนั้นเป็นไปได้ด้วยดีทำไมมีจิตตกไปแล้วยากที่จะทำให้มันขึ้นมาได้ ดังนั้นมันเจริญสติเข้าไว้ โดยมีความรู้ มีความเข้าใจ มีองค์ธรรมคือปัญญาที่รอบรู้ถึงความเสื่อมถึงความเจริญ เหตุแห่งความเสื่อมความเจริญได้นี่ทำให้ชีวิตนี้ประสบกับความสุขความเจริญ ตราบเท่าที่ชีวิตนี้จะหาไม่ ดังนั้นผู้ที่คาดหวังชีวิตนี้ให้เป็นไปได้ด้วยดีก็จงตั้งจิตตั้งใจ เจริญสติปัญญาเข้าไว้ เมื่อยังมีสติมีปัญญานั่นหมายความว่ามีความภาคเพียรพยายามดี ชีวิตนี้ประสบความสำเร็จไปตามลำดับได้อย่างดีอย่างแน่นอน ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้